สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาจะมารีวิวธนบัตรนะคะ ธนบัตร ยี่สิบ บาท ธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทแบบ สิบหก นะคะ แบบ สิบหก แบบสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ ถ้าดูแบบนี้ก็ธรรมดานะคะ ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ เป็นธนบัตรแบบ สิบหก ปกตินะคะ ยี่สิบ บาท ถ้า ถ้าไม่บอกรายละเอียดก็คิดว่าเป็นเพราะปกติ อันนี้ยังมีหมุนเวียนใช้จ่ายอยู่ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็คิดว่าคงแค่หน้าธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาทใช่ไหมคะ แต่เขามีความพิเศษค่ะ เดี๋ยวป้านาจะพาให้ชมนะคะ ความพิเศษก่อน ก่อนจะไปดูความพิเศษก็รู้จักกับธนบัตรก่อนนะคะ ธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ธนบัตรแบบ สิบหก นะคะ แบบ สิบหก เฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ค่ะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์นะคะ ค่ะ รูปลักษณ์ของธนบัตรมีการปรับเปลี่ยนให้สวยงามทันสมัยมีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นนะคะ ธนบัตรแบบ สิบหก นะคะ ที่ป้านาถนำเสนอในวันนี้นะคะ ชนิดราคา ยี่สิบ บาทค่ะแบบ สิบหก จะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ชนิดราคานะคะ ได้แก่เนี่ยค่ะ เล็กสุดคือ ยี่สิบ บาทนะคะ มี ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ห้าร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาทค่ะนะคะ มี ห้า ชนิดราคาค่ะ สูงสุดคือ หนึ่งพัน บาท เล็กสุดคือ ยี่สิบ ค่ะ เพราะช่วงนี้เขาใช้เหรียญกันแล้วนะคะ ธนบัตร สิบ บาทจึงไม่มีการผลิตแล้วค่ะ นะคะ ต่อจากการรู้จักธนบัตรแล้วนะคะ อ่า รู้จักเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ยังพูดไม่จบนะคะ ธนบัตรแบบ สิบหก ชนิดราคา ยี่สิบ บาท ออกใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองห้าห้าหก เพราะฉะนั้นนะคะ ยังทันรัชกาลที่ เก้า อยู่นะคะ ปีพศสองห้าห้าหก นะคะ ขนาดของธนบัตรนะคะ กว้าง กว้าง เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร ยาว สิบสามจุดแปด เซนติเมตรนะคะ ด้านหน้าของธนบัตรนะคะ ค่ะ ด้านหน้านะคะ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ค่ะ นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ อ่า ดูฉบับนี้เลยด้านหลังนะคะ แหนบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังภาพพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ทรงประดิษฐ์อักษรไทย และทรงรับเรื่องราวร้องทุกข์ของราษฎรด้วยพระองค์เองค่ะ พ่อขุนรามมองไม่เห็นใช่ไหมคะ ฉีกเลยค่ะ เรามีเยอะเดี๋ยวเราเอามาใส่ใหม่ เพราะถ้าดึงออกกลัวเดี๋ยวธนบัตรยับ นี่ค่ะพ่อขุนรามนะคะ เนี่ยด้านหน้าอ่ะอันนี้ก็ฉีกอีก ป้านาฉีกเลยเพราะว่า อ่ะดึงได้มั้ง ถ้าดึงได้ก็จะดึงป้านาไม่อยากดึงเพราะป้านากลัวยับอ๋อดึงได้ค่ะดึงได้ดึงง่ายค่ะ นะคะเนี่ยค่ะจะมีอยู่สองแหนบด้วยกันนะคะที่เห็นนะคะ อึบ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  ยิ่งถนอมนะยิ่งกลัวจะย่นอยู่กลัวจะยับนะคะ อันนี้จะมีสายคาดสีเหลืองเอ้ยสายคาดสีชมพูกับสายคาดสีฟ้ามาดูความแตกต่างกันระหว่างสายคาดสองสีนี้นะคะว่าทำไมสายคาดจึงไม่เหมือนกันเพราะเหตุใดนะคะ ค่ะอ่ะมาชมกันนะคะ อึ๊บค่ะอันนี้จะเป็นสายคาดสีฟ้านะคะ อ่ะแอนแอนแอนมาชมด้านหน้านะคะนี่เลยอ้าวทับซะอีกละ ป้านานี่แย่จังเลย ทับซะอีกแล้วอ่ะแค่นี้พอ ค่ะ นี่เลยนะคะหมวดเห็นไหมคะหมวด S หลายท่านก็คงจะรู้ใช่ไหมคะว่าหมวด S คืออะไรนะคะหมวด S และต้องพอพานด้วยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ หมวด S พอพานนะคะ หมวด S พอพาน ความหมายของหมวด S พอพานหลายท่านก็คงจะทราบแล้วแต่บางท่านอาจจะไม่ทราบป้านาก็จะบอกจะจะจะพูด ถึงนะคะจะได้กล่าวถึงนะคะมีหมวด S พอพานทั้งสองสองฉบับค่ะอันนี้เป็นเป็นเลขหมายเลขนำหน้าคือหนึ่งอันนี้คือศูนย์นะคะหมวดแรกหมวดก่อนอันนี้ก่อนนี้หลังค่ะนะคะศูนย์ ศูนย์ อันนี้หนึ่งค่ะหนึ่งพอพานหมวด S นะคะและที่สำคัญนะคะเอ่อ เห็นไหมคะถ้าเลขหลักร้อยและหลักหมื่น หลักร้อยและหลักหมื่นถ้าเป็นเลขตัวเดียวกันก็แสดงว่าหมวดนี้คืออะไรหมวดนี้คือเลขกระจกนะคะเลขกระจกเลขกระจกและตรงหน้าคือหนึ่งด้วยนะคะหนึ่ง หนึ่งนะคะเลขกระจกนะคะเลขกระจกคือ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม หนึ่งนะคะเลขกระจกนะคะหมวดนี้คือเป็นหมวดเลขกระจกหมวดเลขกระจก เลข กระจกหมวด S ต้องไปหาตรงเลขตรงสามอันนี้ศูนย์อยู่อันนี้สี่แล้วสาม สามหนึ่ง สามหก สามสี่ สามสอง สามหนึ่งปุ๊บนี่เลยนะคะสามหนึ่งเห็นไหมคะกระจกไหมคะ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม หนึ่งนี่เลยนะคะเลขกระจกค่ะ หมวดนี้เป็นหมวดเลขกระจก และหมวด เสริม นะคะ หมวดเสริมอ่ะเรามากล่าวถึงหมวดเสริมกัน อ้าว เออใช่ป้านาลืมพูด <laughs> คือหมวดเสริมนะคะ เสริมเสริมจากการผลิตเสีย ชำรุดนะคะ ชำรุดในระหว่างระหว่างขบวนการผลิตแต่ผ่าน คิว ซี แล้วผ่านออกมาแล้ว ผ่านที่เข้าเข้าเล่มแล้ว เพราะฉะนั้น หมวด S โดยธรรมชาติของ ธนบัตรหมวด S เลขจะไม่เรียงกันนะคะ ถ้าเลขเรียงแบบนี้แสดงว่า แสดงว่า หมวดนี้แสดงว่าเอ่อที่เลขเสียธนบัตรที่เสียเนี่ยเสียเยอะมาก จริงๆจะปกติแล้วจะไม่เจอเสียเยอะนะคะ เพราะผ่าน ผ่านขั้นตอนออกมาแล้วนะคะ จะเสียเป็นบางฉบับเท่านั้น เสียเป็นบางใบเท่านั้นนะคะ แต่ สำหรับ สายคาดสีชมพูที่ป้านาถบอกให้ดูนะคะ ดูสีเหลืองไอ้ดูสีฟ้ากับสีชมพูว่าแตกต่างกันอย่างไร คือสีชมพูนี้ เลขเรียงค่ะท่านผู้ชมค่ะ หมวด S เลขเรียงทั้งฉบับทั้งแหนบ นะคะ เป็นหมวด S เลขเรียงทั้งแหนบ ซึ่งหาได้ยากมากนะคะ หาได้ยากมาก เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เห็นไหมคะ เลขเรียงนะคะ มีเลขกระจกที่เมื่อกี้ที่ป้านาให้เห็นให้ดูนะคะ เลขเรียงทั้งหมดแหนบเลยนะคะ ซึ่งหมวด S เลขเรียงจะเป็นอะไรที่หาได้ยากมากนะคะ ส่วนสีฟ้ามาดูกันนะคะ เมื่อกี้เราดูดูหมวด S เลขกระจกเลขเรียงไปแล้วนะคะอ่ะเรามาดูสายคาดสีฟ้าว่าเขาแตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมคะ มาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นโอ้โหสามสี่ห้าสวยมากเลยท่านผู้ชมนี่นี่สามสี่ห้าเลย สวยมากสวยมากนะคะ ตองสามเห็นไหมคะ เลขเขาเลขเขาเขาไม่ได้เรียงเลยนะคะ อันนี้คือสามสี่ห้าอันนี้คือตองสาม สามศูนย์ ห้าเห็นไหมคะ เอ่อเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี นะคะ ให้ถ้าท่านที่รู้แล้วป้านาก็ขออภัยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะคะป้านาจะ มาแนะนำให้สังเกตนะคะ อุ้ยเลขก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ให้สังเกตนะคะ ถ้าเป็นแหนบมานะคะ แล้วใส่คาดสีชมพูนะคะ หมวด S ใส่คาดสีชมพู นั่นคือเลขเรียงทั้งฉบับค่ะ นะคะ รีบ เก็บจับจองเป็นเจ้าของเลย อันนี้เรียงค่ะ เรียงเรียงเป็นบางช่วงค่ะนี่อันนี้เรียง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  ค่ะ เรียงมาถึงตรงนี้ตรงนี้ ค่ะ ข้างหน้านี้ไม่เรียงค่ะ เรียงเป็นเป็นช่วงๆนะคะ เรียงเป็นช่วงๆไม่เรียงทั้งหมดค่ะ สามแปดเก้า สามแปดแปด อ่าเรียงเป็นบางช่วงนะคะไม่เรียงทั้งหมดค่ะเนี่ยค่ะ ช่วงนี้จะเรียง ท้ายๆนี้จะเรียงแล้วค่ะแต่ข้างหน้านี้ไม่เรียงนะคะนะคะให้เข้าใจตามนี้นะคะคาดสีชมพูเลขไม่เรียงคาดสีเอ้ยขออภัยค่ะคาดสีฟ้าเลขไม่เรียงนะคะหมวด S นะคะหมวดเสริมคาดสีชมพูนะคะเลขเรียงทั้งทั้งทั้งแหนบเลยค่ะนะคะท่านผู้ชมโอ้ยป้านาดีใจจังเลยป้านาได้หมวด S เลขเรียงค่ะนะคะภูมิใจมากเลยนะคะมีความสุขค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ